โอ้โห กินอิ่มแล้วก็นอนม่วนเลยเนาะจ้า <laughs> ลมเย็นสบายกินอิ่ม นอนม่วน นี่นะคะสำหรับมื้อนี้พามาเบิ่งวัวเปลี่ยว วัวเปลี่ยวพม่านะคะ ล็อตนี้มีแต่ตัวสวยๆเลย นี่นะคะ วัวเปลี่ยวพม่า เป็นงัวที่บ่ดื้อนะคะเชื่องๆเลยผูกเชือกเดียวก็ได้ กินอิ่มแล้วก็นอน งัวพันธุ์นี้ก็สินิ่งกว่าซาโลเล่อยู่นะคะ ต่างจากที่เคยเอาลงอยู่นะคะ นี่ก็สิมีล็อตนี้ก็จะมีเปลี่ยวพม่า แล้วก็เล่บราห์มันนะคะ ผสมกันนะคะล็อตนี้ กินแล้วก็นอน งัวหน้าหนาวเลี้ยงงัวหน้าหนาวก็จะดีอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นงัวก็สิอารมณ์ดีบ่หงุดหงิดนะคะ กินอาหารได้หลายงัวก็สิมันเย็นก็กินแล้วก็นอนเนาะงัวมันก็จะอ้วนเร็วนะคะนี่ นี่นะคะ สวยๆเลย ไซส์ตัวนี้นะคะก็จะประมาณ480นะคะนี่ สวย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ30 32ตัวโดยประมาณนะคะบ่ได้นับนะคะบ่รู้จำนวนเพิ่นกะว่าประมาณ30กว่าตัว นี่กินแล้วก็นอน แต่ว่างัวล็อตนี้ยามกลางคืนนี่บ่มีเสียงร้องบ่มีหยังเลยค่ะ กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเป็นซาโลเล่อาจจะมีตีกันแหน่จกกันแหน่แล้วก็ร้อง อันนี้นี่คืออันนี้เพิ่นเลยนะคะเล่นี่ร้อง อันนี้ก็จะเป็นบราหมันนะคะ บราหมัน นี่เป็นพม่าเรียกพม่าสวยเลย นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะมื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งนะคะว่าวัวโครงวัวโครงอันนี้เข้าได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะนี่ อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวประมาณงัวต้นล็อตนี้ วัวพม่าล็อตนี้ เลี้ยงประมาณ 90 วันนะคะ 80 ถึง 90 วันขาย จะบ่ได้เลี้ยงโดนคือเล่นะคะ เพราะว่าซากหรือว่าโครงเขามาก็อยู่ในเรตน้ำหนักที่บ่ต้องรอแล้วนะคะ ก็คือขุนได้เลยนะคะ ไปให้เบิ่ง ขุนได้เลย เนี่ยค่ะ มีแต่ตัวสวยๆ นี่นะคะ เขา สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็มาถ่ายแค่รีวิวให้เบิ่งซื่อๆ นะคะ เดี๋ยวกะว่าอีกเดือนหนึ่งสิมาถ่ายถึงความเปลี่ยนแปลง ว่ามันอ้วนขึ้นบ่นะคะ แต่ว่าจากที่เคยเลี้ยงล็อตเมื่อกี้นะคะ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนี่ เขาจะเปลี่ยนเร็วมากค่ะ เพราะว่าเขากินเก่ง กินแล้วก็นอน เขาจะอ้วนเร็วนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ วัวพม่า แล้วก็บ่มีออดๆ แอดๆ คือเล่นำ นี่นะคะ โอ้ ลมเย็น ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนกันนะคะ ใผสนใจสิสอบถามเรื่องการเอาเข้างัวหรือจั่งใดก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ อันใดรู้ก็สิมาตอบนะคะ อันใดบ่รู้เราก็มาคุยกันได้นะคะ หรือสิโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ อยู่ที่ 0651214902 นะคะ โทรมาคุยกันได้นะคะ หรือสิมาเบิ่งฟาร์มอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ อยู่ที่บ้านป่าชาด หมู่ที่ 8 ตำบลโพนยาง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ตรงข้างที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ อยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านเลย คันไผที่สิอยากมาเบิ่งนะคะ แต่ว่ามาเบิ่งเวลาใดก็ได้นะคะ คันอยากแบบแน่ใจว่ามีคนอยู่บ่หรือจั่งใดก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เพื่อการต้อนรับ เราสิได้ต้อนรับแบบเต็มที่เนาะ คันมาบ่มีคนมันก็บ่ม่วนนะคะ ค่ะ